เราใช้งานอยู่ดีๆ แล้วเราทำล้ม ยังกระพริบแป๊ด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 อยู่นะครับ เอาขึ้นมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าตกจากที่สูงนี้นะ เห็นไหมครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะ เดี๋ยวตั้งตรงก่อน อ่ะโอเคก็เลเซอร์หรือระดับน้ำก็ยัง ใช้งานได้ปกตินะครับ มีเส้นออก มีสีออกนะ เห็นไหมครับ ก็การตกกระแทกก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็มีสติกเกอร์เป็นรอยเฉยๆนะฮะ สวัสดีพี่ๆกันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะพามารับชมกับเลเซอร์ระดับนะครับของทางแบรนด์ Polo นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล WG-16L นะครับ ก็คือเป็นเลเซอร์แสงสีเขียวขนาด 16 เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับรับประกันถึง 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานความปลอดภัยจากยุโรปนะ สังเกตจากเครื่องหมายตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็น IP54 นะครับ สามารถยิงไกลได้ถึง 30 เมตรนะครับ ความแม่นยำอยู่ที่บวกลบ 1 มิลลิเมตรต่อ 5 เมตรนะครับ ก็คือถ้ายิงไปที่ 30 เมตรเนี่ยก็จะคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณ 6 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะ แล้วก็ Quality Product by KTW นะครับ ตัวนี้นะเลเซอร์ก็จะอยู่ที่คลาส2นะครับ แล้วก็เลเซอร์ในแนวระดับเนี่ยก็คือบวกลบ3นะครับ ก็คือประมาณว่าถ้าเราตั้งอยู่อย่างนี้นะแล้วมันเอียงนิดหน่อยเงี้ยมันสามารถให้ตัวเอาง่ายๆมันให้ตัวได้ประมาณ 3 องศานะครับ แบตเตอรี่ใช้งานนะถ้าเปิดแค่ 1 ป้อมนะก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 6 ชั่วโมงกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดทั้ง 3 ป้อมก็จะอยู่ประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ นี่แกะกล่องออกมาก็จะเป็นฟืบเป็น product อย่างนี้เลยนะครับ กล่องของทาง Polo ค่อนข้างแข็งแรงนะ สีแดงตัดดำนะครับวัสดุก็น่าจะเป็นเกรดแบบ PP เลยนะครับ แล้วก็จะมี ที่เปิดอยู่ด้านข้างนี้นะครับ แกะออกปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็มีหูล็อกสำหรับล็อกกุญแจได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นบัตรรับประกันคุณภาพนะครับ ก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ตามที่เขาเขียนระบุมาเลยนะครับ หรือว่าจะสแกนนะครับ QR code เพื่อลงทะเบียนออนไลน์ได้นะครับแต่ก็จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ ว่าปฏิบัติอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีบอกหมดนะครับ มาดูของที่ให้มาในกล่องครับ อันดับแรกเลยก็คือรีโมทนะ รีโมทตัวนี้เขาแถมถ่านมาให้ด้วยนะ เป็นแถถ่าน 12 โวลต์ 23 แอมป์เลยนะครับ ตัวนี้สามารถบวกลบก็คือการเพิ่มลดของลำแสงเลเซอร์ความเข้มแสงได้นะครับ ตัวนี้ก็ H กับ V เป็นปรับแนวนะครับ แบตเตอรี่นะครับ 3.7 โวลต์ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ แถมให้มาถึง 2 ก้อนกันเลยทีเดียวนะครับ เนื้อเกรดพลาสติก ของแบตเตอรี่ที่เขาทำมาก็ถือว่าจับแล้วรู้เลยว่ามันเป็นคุณภาพนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ ตัวล็อกที่หัวเครื่องนะครับ มันก็จะล็อกอยู่ในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมล็อกให้ดูก่อน งับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์แปลงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาแถมขามาให้ก็จะแปลงจาก5/8เป็น1/4นะครับ เพราะว่ารูฐานเครื่องเขาก็จะเป็น1/4ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี ฐานปรับระดับนะครับสำหรับช่างปูกระเบื้องโดยเฉพาะเลยนะ ปรับขึ้นปรับลงเราเวลาเราหาระดับเราก็แอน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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแท่นเหล็กนะครับสำหรับ เจาะยึดนะครับ ไว้เวลาเราไป หาระดับในแนวระนาบนะครับ ถ้าเกิดวัสดุที่เราจะจับยึด กับขาของเขานะครับ มันไม่ใช่เหล็กเป็นไม้หรือเป็นปูน แล้วก็ตัวนี้เจาะ ใส่สกรูไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเอาขาเขาแปะเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้ก็เป็นขาที่เขาแถมมาให้แม่เหล็ก 2 จุดนะ ค่อนข้างที่จะดูดดีเลยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับซิกซ้ายซิกขวาหรือว่า ปรับให้มันก้มเงยได้นะครับ ตัวนี้ก็หมุนได้ 360 องศานะครับ ที่ผมบอกว่าตัวเกาะหัวเลเซอร์นะ ก็จะมาใช้งานในลักษณะที่มันจะหิ้วอยู่ประมาณนี้นะครับ บางคนใช้งานตัวนี้ไม่ได้เลยนะ บางคนนี่ใช้งานไม่เป็นเลยนะ ก็งงว่าเขามาให้ทำอะไรเห็นไหม ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับช่างฝ้านะครับ ก็จะใช้ในการหาระดับ ในการปรับนะครับ ตัวนี้ก็สอดเข้าไปในเขาเรียกว่าฉากเนาะ แล้วก็แปะใส่อย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะ ใส่เส้นตัวนี้หรือว่าเส้นด้านล่างก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบแบบนี้นะครับ ต้องการที่จะหาระดับเฉยๆนะ สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ย ท่านก็ขันใส่นะครับ เราก็จะตั้งอยู่กูดูอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็สามารถเสียบ ชึบชาร์จอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็พระเอกเลยขาของเขานะครับ ผมจะประกอบขากับเลเซอร์เข้าด้วยกันให้ดู แล้วผมก็จะบอกว่ามันมีข้อดียังไงนะ ประกอบแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ข้อดีเลยนะของเลเซอร์ตัวนี้นะครับ ที่เขาแถมขามาเป็นลักษณะการปรับได้ถึง ผมเรียกว่า 3 ทิศทาง ที่เขาสามารถปรับได้แบบอิสระแล้วก็ปรับได้ละเอียดเลยนะครับ ก็คือความหมายคือปรับ แนวแกนนี้นะ ปรับเดินหน้าถอยหลัง หรือถ้าเป็นฝั่งนี้ก็เดินหน้าถอยหลังฝั่งนี้นะครับ มันก็จะลดปัญหาการขยับหาเส้นแบบจึ๊กอย่างนี้ จึ๊กอย่างนี้ บางทีเราขยับหาเยอะเกินไปแล้วมันก็คลาดเคลื่อนจากตำแหน่งนะ ตัวนี้ก็สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังตามต้องการได้เลย แล้วก็ ตัวนี้ปรับหมุนได้ 360 องศา ค่อนข้างที่จะละเอียดนะ บางตัวเนี่ยเรากดนิดนึงอย่างนี้มันก็ฟึบ มันก็จะฟึบไปอย่างนี้เลยนะ แต่ตัวนี้กดเท่าไหร่มันก็หมุนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขา3ขาตัวนี้สามารถปรับได้กันหมดเลยเห็นไหม ปรับขึ้นลงตาม ระดับที่เราต้องการนะครับ ในส่วนของตัวเลเซอร์ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมป้อมๆแบบนี้เลย คือเล็กกว่ามือผมอะเห็นไหม แล้วก็จะเป็นแดงตัดดำนะ ตัวนี้เป็นวัสดุก็คือเหมือนกับเคลือบให้มันออก texture แบบนิ่มๆเหมือนด้ามจับของสว่านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หัวตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดป้องกันป้อมของเลเซอร์นะด้านในมีกระจกนะครับตัวนี้ตกกระแทกอย่างนี้ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีการกระแทกได้พอสมควรถ้าตกประมาณสักประมาณ1เมตรเนี่ยผมว่าไม่เป็นอะไรนะอาจจะแค่แบตเตอรี่หลุดออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดลำแสงให้ดูนะครับเป็น16เส้นนะตัวนี้16เส้นก็คือ4 3 12 4 4 16นะก็คือมี4ป้อมอย่างนี้นะครับ ปั๊บเลย ตัวนี้นะครับ เปิดปิดด้านนี้นะ ถ้าเกิดว่าปิดแล้วนะเลเซอร์ในป้อมเขาจะไม่ขยับเลยถ้าเปิดนะเป็นการปลดล็อกเลเซอร์แล้วก็ปลดล็อกป้อมด้วยนะครับตัวนี้ไม่ได้กดเข้าไปนะเป็นระบบสัมผัสนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับแล้วยังสามารถใช้รีโมทคอนโทรลได้นะเห็นไหม แนว H แนว V นะครับ สำหรับช่างกระเบื้องเขาก็จะใช้ลักษณะนี้นะเห็นไหมเขาจะส่วนมากก็ใช้เส้นด้านล่างนะครับแล้วความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นอื่นเขาทำไม่ได้เลยนะมีตัวนี้แหละที่ผมเพิ่งเห็นว่ามันทำไมมีปุ่มบวกลบของ แสงมาให้อย่างดีนะครับตัวนี้มัน สามารถปรับอย่างนี้ได้นะท่านดูดีๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมจะปรับลดนะครับ ท่านสังเกตแสงเห็นไหมแสงมันจะอ่อนลง ตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้ในพื้นที่ที่มันมืดนะครับมันมืดแล้วเรากลัวแสงมันกระทบดวงตาเราเยอะเกินไปเราก็ปรับแสงให้มันอ่อนลงนะครับ พอเกิดกลางแจ้งแล้วก็ค่อยปรับแสงให้สูงขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมไป ใช้งานจริงแล้วก็จำลองสถานการณ์ให้ดูนะเดี๋ยวผมจะใส่กับขาตั้งปรับระดับของเขาด้วยเพราะว่าเขาแถมมาให้นะครับตัวนี้
เลเซอร์ของ Polo นะครับมาดูระยะหวังผลที่ 10 เมตร กลางแสงแดด ที่ร้อนระอุแบบนี้เลย มาดูกันครับว่า ระยะหวังผลที่ 10 เมตรเนี่ยมันจะยังคมชัดหรือว่าเห็นเส้นอยู่ไหม ฟืบฟืบ นี่เลยครับ ยังเห็นอยู่พอลางๆแต่ก็ถือว่าเห็นนะครับ อันนี้กลางแดดเลย ภายนอกนะครับ
ตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับจะเห็นได้ว่าเส้นเนี่ยค่อนข้างคมชัดแต่ว่าแสงไม่แยงตาไม่ทำให้เสียแสงตานะครับเป็นแสงที่คมและละมุนมากเลยครับ